โอเคครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับผมนี่ก็สู่เกม Line Rangers นะครับผมตอนนี้เราอยู่กันใน ไอ ดี หลักนะครับผมตอนนี้ก็มีเสียงฝนนิดหน่อยนะเพราะบ้านผมพายุเข้านะครับผมก็ ถ้ามันมีเสียงเข้าไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม โอเคครับ วันนี้ผมจะมาทำอะไรนะครับผม คือต้องขอบอกก่อนนะว่า ผม ไอ ดี หลักเนี่ยผมอาจจะไม่สุ่มนะมีเปอร์เซ็นต์สูงเลยผมจะไม่สุ่มเอ่อ collabo เดือนนี้นะครับผมอาจแต่จะไปสุ่มใน ไอ ดี รองแทนนะครับผมก็คือ ไอ ดี สองแทนนะครับผม เพราะว่า ผมไม่ได้อวยอ่ะ <laughs> แทบไม่ได้อ่านด้วยซ้ำสำหรับ เอ่อไม่ได้ดูไม่ได้อ่านเลยสำหรับอนิเมะ collabo เดือนนี้นะครับผมคนชนเทพนะผมไม่ได้อวยไม่ได้อ่านไม่ได้รู้สึกแบบ ว้าวอะไรขนาดนั้นนะรู้สึกเฉยๆ ไม่เฉยๆสิรู้สึกแบบ เออนะไม่ไม่ขอพูดดีกว่านะครับผมก็เลยแบบว่าอาจจะไม่สุ่มนะครับแต่เขาบอกว่า มีตัวที่ดีเหมือนกันนะเออก็อาจจะสุ่มใน ไอ ดี รองนะครับผมสำหรับ ไอ ดี เนี้ย ผมจะมาทำการอัพ น้องเวนดี้นะครับผมให้ขึ้นเป็น MAX นะครับแล้วก็ทำให้น้องนะครับผมเป็น P ร้อยทีมหลักของผมนะครับผมไอ้ยะ ไอ้ยะไอ้ยะ นี่เวนดี้ของเรานะครับผมก็คือตัวนี้นะครับผมก็คือ ขาดอีกประมาณสี่ตัวนะครับผมแล้วก็ P ร้อยขาดอีกประมาณสิบห้านะครับเพราะฉะนั้นอย่าพูดพร่ำทำเพลงครับผม เริ่มทำการอัพกันเลย นะครับผม ปั๊บ มันใช่เรื่องไหมล่ะปั๊บ ใส่ไปเลยครับทุกคนแป๊บนึงนะ แคปหน้าจอไว้ก่อนนะครับผมเผื่อได้เผื่อได้เอาไปทำอะไรนะปกคลิปนะครับผมโอเคครับผม เราก็เริ่มอัพกันเลยนะครับ อัพกันเลยนะ ทุกคน น้องเวนดี้น้องเวนดี้จะ max แล้วจะ max แล้ว แล้วครบ P ร้อยเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับผม ผมนี่อย่างชอบอะครับทุกคน ต่อไปก็ไม่มีอะไรนะครับผม ก็คือเราต้องหาตัวที่แบบ มาช่วยน้องอ่ะเออตัวนี้แหละคือตัวนี้ผมไม่ได้อัพนะเพราะมันไม่เยอะมันมันน้อยกว่าตอนที่ผมหา เวนดี้เวนดี้เนี่ยผมเสียกบแดงเออกบแดงเนี่ยไปเยอะมากเลยนะ ซึ่งผมกว่าจะอัพได้นี่นานมากนะผม ไหนที่สุดผมก็ได้เวนดี้มาแล้วนะครับผมสำหรับเวนดี้ P ร้อยของเรานะครับผมไว้ทำ hyper ทีหลังนะ แล้วก็ จริงๆผมจะใช้ร่าง ultra นี่แหละนะครับผมแต่ที่จะอัพเป็นร่าง hyper เพราะจะรับแค่ ruby เฉยๆนะครับผมแล้วก็ แล้วก็สลับเหมือนเดิมแหละนะครับผม เพราะว่าแค่ ไอ ดี นี้เนี่ยแร่น้องเขาก็ใช้น้อยแล้วนะแล้วก็ เวลาเรียกก็แค่หกวิเองอ่ะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับผมโอเค เราก็ออกมาเลยครับ เวนดี้ เวนดี้นะทุกคน เราจะเอาน้องเวนดี้ไปตีหน่อยนะ P ร้อยครบแล้วครับ ตอนนี้ สี่ร้อยห้านะครับผม ตอนนี้ก็จริงๆ เอาตัวนี้ออกนะครับผม แล้วก็ ป๊อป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  เป็นธาตุไฟนะครับผม นี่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  นี่ อยู่ไหนอะ เฮ้ย นี่ไงไงไง นี่ สี่ร้อยสี่สิบ นะครับผม เหลือแค่หาตัวนี้เพิ่มนะครับผม ตัวนี้ max แล้วนะ แต่ว่า หกสิบ อยู่นะครับผม ตัวนี้ก็ แปดสิบ อยู่นะ โอเคครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ ยัง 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 ยังไม่จบนะครับผม ยัง ยังไม่จบนะครับ เราจะพาน้องเวนดี้มาตีเหรอ ไม่นะ ไม่ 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 เราจะพาน้องเวนดี้มาลองตี เออ อันนี้ผมก็ตีไปแล้วอะ โอ้โห น่าเสียดายมากเลยนะครับผม น่าเสียดายจริงๆ เราลองเอาน้องเวนดี้ไปเล่นแบบสนุกสนุกดูไหมแบบขำๆอ่ะ ไหนนะ ทีมไหนนะ โอ้โห ทีมแต่ละทีมผม ทีมนี้อะไรเนี่ย อ๋อ นี่ทีมป้องกันไง ที่ผมเอาไปตีนี่นะผม คือ ผมจะสุ่มดีไหมวะทุกคน คือทุกคนอยากให้ผมสุ่มไหมสำหรับ อืม สำหรับอะไรนะ โคลาโบเดือนนี้ ทุกคนอยากให้ผมสุ่มไหม ถ้าทุกคนอยากให้ผมสุ่มก็ บอกได้นะผมกดหนึ่งมาเลยนะครับผม ก็ถ้าจะให้ผมสุ่มในดีหลักเนี่ย ผมก็สุ่มได้ เพราะตอนนี้กบดำผมครบแล้วนะครับผม ครบที่จะปั้น max ได้แล้วนะครับผม ซึ่ง ผมก็ไม่อยากปั้นโทวะ <laughs> เออ ไม่อยากปั้นโทวะนะครับผม มีหลายตัวที่ผมอยากปั้นนะ จริงๆนะครับผม หน้าไม้ก็อยากปั้นนะ เออ เดี๋ยวเราไปหาทีมแบบ ให้น้องเขาตีเล่นๆดูครับผม สามร้อยแหละ ด่าสามร้อยแหละ ผมว่าไม่น่าจะไหวนะ ด่าสามร้อยเนี่ย อุ้ย โอ้โห ผมเอาตัวอะไรมาตีวะเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราก็เล่นๆไปก่อนนะครับผม โอ้ย เวนดี้ ไวมากครับ ยังไงน้องก็เก่งอยู่แล้วอะ น้องเป็นตัวที่น่ารักมาก ผมบอกเลยว่าผม เสียกบดำไป สามสิบบวกนะครับผม จริงเอ้ย จริงๆผมเสียสา เอ้ย ผมเสีย กบแดงไป สามสิบบวกนะครับ สำหรับน้องเวน เวนดี้นะ ซึ่งบอกเลยว่าสาหัสสากรรจ์มาก ผมจะได้น้องมา คือ โคลาโบเวนดี้เนี่ยมันเป็นโคลาโบเฟรเทลไง แล้วผมแบบชอบอ่ะ เออ ผมชอบน้องเขาอ่ะ ก็เลยแบบ เออ จัดมาสักหน่อยนะครับผม ผมว่าไม่น่าจะไหวแหละน้องเขา <laughs> แต่ก็เล่นๆนะครับผมทำเล่นๆนะครับ อย่าอย่าอย่าไปหวังอะไรมากนะครับผม นี่ต่อยไป ผมว่าไอ้ท่าพายุนี่แรงสุดละ ไอ้ท่าที่เป็นพายุอ่ะ อ๋อ นี่ไง มันต้องแรงเนี่ยมันเป็นท่าโจมตีท่าเดียวอะเนาะ ที่เหลือเป็น buff นะครับผม buff ก็ไม่เยอะ buff นิดเดียวเอง เฮ้ย ได้ได้ ถือว่าเจ๋ง ถือว่าเจ๋ง แต่เอาไปเข้าทีม พี วี พี ไม่ได้นะ สู้ใครไม่ได้หรอก แต่พอจะไปตีแบบ stage หลักอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่ stage พิเศษได้อยู่นะครับผม ตอนนี้ก็ P ร้อยผมขาดอีกสองตัวนะครับผมก็จะครบนะครับผมก็จะครบแบบสองทีมนะครับผม อีกสองตัวที่ว่าก็แปดสิบตัวหนึ่งแล้ว แล้วก็หกสิบตัวหนึ่งแล้ว ก็อีกไม่นานนะผมว่าอีกไม่นานก็จะก็ก็จะครบนะครับผม อืม รอ รออีกสักหน่อยนะครับผม ครบแน่ โอ้น้องตีเบามาก ถ้าตีธรรมดานะ นี่ นี่ โอ้โห สุดจัด โอเคครับผม ผมก็คงจะมารีวิวประมาณนี้นะสำหรับน้องเวนดี้นะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม เอามาช้าหน่อยนะ ตั้งแต่เดือนธันวาละ มกรากุมภา เอ้ย ไม่ใช่สิ <laughs> ช่างมันนะครับผม ก็ตั้งแต่เดือนธันวาจนมาถึงเมษานะครับผม เออ ก็สี่เดือนนะครับผม กว่าผมจะอัพน้องได้นะครับผมก็ถ้าใครชอบนะ ผมก็อย่าลืมกดไลค์ ก็อย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม สวัสดีครับ